ไลฟ์สไตล์ในวันนี้เป็นเรื่องราวดีๆเรื่องราวของจิตอาสานะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูการปฏิบัติหน้าที่ของพยาบาลในหอผู้ป่วยวิกฤต ไอ ซี ยู กันนะครับว่าเขาจะช่วยเหลือผู้ป่วยที่อยู่ในระยะสุดท้ายของชีวิตอย่างไรนี่นะครับไปติดตามพร้อมกันจากช่วงไลฟ์สไตล์ครับ
ได้ยินใช่ไหมคะ ไม่ต้องกังวลนะ ไม่ต้องเป็นห่วงใดๆ สิ่งใดที่คุณจิตตาได้สร้างมา ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโบสถ์ สร้างวิหาร บริจาคสังกะสี หรือบุญสังฆทาน สิ่งนั้นเป็นที่ยึดเหนี่ยวของคุณจินดานะคะ จะนำพาชีวิตจิตวิญญาณของคุณจินดาไปสู่สวรรค์ มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ทำจิตให้สงบ และนำพาจิตไปสู่สุคติภูมินะคะ
เสียงสนทนาระหว่างพยาบาลกับผู้ป่วยในวาระสุดท้ายของชีวิต คือเสียงสนทนาที่ต้องการให้ผู้ป่วยจากไปอย่างสงบ สุขสบาย และไม่ทรมาน ซึ่งเป็นหนึ่งในการดูแลและปฏิบัติต่อผู้ป่วย ด้วยจิตอาสาจนถึงวินาทีสุดท้าย ก่อนส่งมอบให้ญาติ
ขออนุญาตหวีผมหน่อยนะคะ
การดูแลเพื่อให้เกิดการตายอย่างสงบของผู้ป่วยระยะสุดท้าย คือการพัฒนารูปแบบการดูแลผู้ป่วยในหอผู้ป่วยวิกฤต ไอ ซี ยู ศัลยกรรม โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า เป็นการช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกเกิดความสงบ และทำใจยอมรับความตายได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นการเคารพศักดิ์ศรีและสิทธิของมนุษย์ที่ผู้ป่วยพึงได้รับ บุคลากรทางการแพทย์จึงเป็นผู้ที่มีบทบาทในการช่วยให้ผู้ป่วยได้เผชิญกับการตายอย่างสงบ เนื่องจากเป็นผู้ที่มีความใกล้ชิดกับผู้ป่วยมากที่สุด และการดูแลผู้ป่วยภาวะวิกฤตที่เรียกว่า palliative care มีองค์ประกอบคือการเตรียมความพร้อมเพื่อการตายอย่างสงบ การดูแลผู้ป่วยขณะใกล้ตาย และการดูแลครอบครัวให้สามารถเผชิญกับความสูญเสียได้
นะครับ palliative care ก็คือการรักษาผู้ป่วยในระยะสุดท้ายเพื่อให้ผู้ป่วยมีความทนทรมานจากโรคเขาเนี่ยน้อยที่สุด ซึ่งบางครั้งเนี่ย <coughs> ถ้าเกิดว่า palliative care ไม่ไม่ได้มากพอนะครับ คนไข้ยังรู้สึกไม่สุขสบายพอเนี่ย ตอนที่คนไข้ใกล้จะเสียชีวิตเนี่ย บางครั้งอาจจะรู้สึกว่าแบบ เวลาที่ญาติอยู่ใกล้ๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าคนไข้เนี่ยยังยังไม่ได้แบบ ไปอย่างสบายจากไปอย่างสงบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวตัว palliative care กับ good death เนี่ยมักจะทำไปด้วยกัน โดยการประเมินคนไข้ไปพร้อมๆกัน โดยเฉพาะช่วง good death นี่เราจะประเมินช่วงที่คนไข้เนี่ยใกล้ๆจะจากไปแล้ว ช่วงนี้เราก็จะต้องพยายามทำเต็มที่ให้คนไข้เนี่ยค่อยๆจากไปอย่างสงบ
<laughs> การดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มที่จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต จึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญของพยาบาล ที่ปฏิบัติต่อผู้ป่วยด้วยจิตอาสา ในทางกาย จิต สังคม และจิตวิญญาณ ทั้งการเปิดโอกาสให้ญาติได้อยู่กับผู้ป่วยมากขึ้น จัดการสิ่งแวดล้อมให้มีลักษณะคล้ายบ้าน หรือนิมนต์พระมาเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ จัดการความปวดหรือความทุกข์ทรมาน กระทำตามความต้องการของผู้ป่วยตลอดจนการชำระล้างร่างกาย เย็บผิวหนัง และแต่งหน้าทำผม หลังจากผู้ป่วยเสียชีวิต ซึ่งเป็นวิธีปฏิบัติของพยาบาลหอผู้ป่วยวิกฤต ที่ต้องการส่งมอบให้ญาติผู้ป่วยจนสุดทาง
ก็ในตรงนี้นะคะทางบุคลากรทางการแพทย์ของเราคือทำมานานแล้วค่ะก็การดูแลคนไข้ก็คือทำดูแลด้านทำความสะอาดร่างกายช่วยเหลือถ้าคนไข้รู้สึก เศร้าโศกเสียใจเราก็จะอยู่เป็นเพื่อนคนไข้ค่ะช่วยเช็ดน้ำตาให้กำลังใจนะคะแล้วก็ถ้าคนไข้เนี่ยเสียชีวิตลงแล้วก็จะมีการ ทีมบุคลากรทางการแพทย์ค่ะก็คือดูแลตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านะคะความสะอาดของร่างกายบาดแผลค่ะคือให้คนไข้เนี่ยดูดีที่สุดอะค่ะก่อนที่จะออกไปจากเรานะคะแล้วก็มีการแต่งหน้าค่ะคือแต่งหน้าให้คนไข้ดู ไม่ดูดีนะคะไม่ให้ดูแบบน่ากลัว
และนี่ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่แสดงให้เห็นว่าเป็นการเคารพศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ทั้งขณะที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป และไม่ใช่แค่บุคลากรทางการแพทย์เท่านั้น ที่สามารถปฏิบัติต่อผู้ป่วยได้ หากแต่ญาติและบุคคลที่สนใจ ต้องการที่จะแสดงออกต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ก็สามารถสอบถามบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อมาเป็นจิตอาสาในการดูแลผู้ป่วยขั้นพื้นฐาน ดูแลในระยะสุดท้ายของชีวิต เพื่อเป็นการส่งต่อผู้ป่วยได้จากไปอย่างสงบได้อีกด้วย ปิติพุ่มสงวนถ่ายภาพ ธมนรัตน์ขันธวินหุ ทีมข่าวททบห้า รายงาน